Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Good Night ผ่อนคลายกล่อมใจและดำดิ่งไปกับความหมายของชีวิต
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Good Night Podcast ที่จะมาส่งคุณเข้านอน กับเรื่องราวการค้นหาความหมายของชีวิต ในเชิงปรัชญา และแนวคิดในแง่มุมต่างๆ ผ่านการออกแบบเสียง ที่จะช่วยกล่อมให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย ละทิ้งเรื่องว้าวุ่นใจก่อนนอนในคืนนี้ ตามชื่อซีรีส์ Good Night นั่นเองครับ ก่อนอื่น ผมอยากให้ทุกคนหลับตา นึกถึงร่างกายของเรา ที่ค่อยๆ จมลงไปในเตียงนุ่มๆ สัมผัสอากาศเย็นๆ ที่เข้ามาปะทะร่างกาย ทำตัวให้สบาย ค่อยๆ ผ่อนคลายร่างกายทีละส่วน ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้ได้จบลงแล้ว เราได้พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว ขอให้ทุกคนวางความกังวลทั้งหลาย ความโศกเศร้า และความโมโหทั้งหมด ทิ้งเอาไว้ที่นอกประตู อารมณ์แง่ลบได้มาลายหายไปจนสิ้น ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับฟ้าไป ในคืนนี้ เรามาเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมที่จะเข้านอนกันดีกว่าครับ ว่ากันว่าไม่มีความรู้สึกใดคงอยู่กับมนุษย์ตลอดกาล ทั้งความสุขและความทุกข์ ทุกความรู้สึกล้วนเข้ามาและผ่านไป ราวลมพัดผ่านวูบหนึ่ง และเมื่อเวลาเปลี่ยนไป ทุกอย่างย่อมเปลี่ยนตาม เหมือนสายน้ำที่ไหลไปไม่เคยหยุดอยู่ที่เดิม เหมือนฤดูกาลที่ทำให้พืชผลเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่งอกงาม ผลิดอก ออกผล และร่วงโรย ดังคำสอนในศาสนาพุทธ ที่กล่าวว่า ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป หรือกล่าวได้อีกทางว่า ทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนอนิจจัง ความรู้สึกของมนุษย์ ก็เช่นกัน อย่างไรก็ตาม เราปฏิเสธไม่ได้ว่า แม้เราจะรู้ว่าอารมณ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น และดับลงได้ง่าย แต่เราทุกคน ล้วนอยากให้ความสุข ที่เป็นความรู้สึกเชิงบวก อยู่กับเราในทุกจังหวะชีวิต เพราะคนที่มีความสุข ย่อมมีพลังใจ พลังกายในการทำเรื่องราวต่างๆ และมีแรงเดินต่อบนเส้นทางชีวิต แต่เราต่างก็รู้กันดีอีกว่า เมื่อมีสุข ย่อมมีทุกข์ เมื่อชีวิตดำเนินไป ความทุกข์ย่อมเข้ามาในสักวัน และทุกข์ ย่อมกัดกร่อนความสุขที่เราถือครองไว้ให้หายไปง่ายๆ เปลี่ยนรอยยิ้ม เป็นคราบน้ำตา ความทุกข์ที่สะสมกันและทับถมใจ อาจทำให้ความหวัง กลายเป็นความสิ้นหวังในที่สุด แล้วจะทำอย่างไร ความสุขถึงจะอยู่กับเราได้นานที่สุด คำถามนี้เป็นคำถามที่ใครหลายคน อยากหาคำตอบ โดยเฉพาะตอนนี้ ที่ทุกอย่างในชีวิตเร่งรีบ และตึงเครียด จนเหมือนเรากำลังวิ่งตามบางสิ่ง ที่ยิ่งไล่ ก็ยิ่งไกลออกไป คืนนี้ Good Night อยากจะพาทุกท่าน มารู้จักการบริหารจัดการความสุข ในเกมยาวของสิ่งที่เรียกว่าชีวิต เกมที่ไม่ได้มีผู้แพ้หรือผู้ชนะ แต่มีแค่การเดินทางที่เราจะเลือกมีความสุขอยู่ด้วยได้ในทุกระยะ ก่อนอื่น ขอถามคุณผู้ฟังก่อนว่า สำหรับคุณแล้ว ความสุขคืออะไร บางคน อาจจะนึกถึงเสียงหัวเราะ บางคน อาจจะนึกถึงความสำเร็จในชีวิต หรือแค่ได้อยู่กับคนที่รัก โดยไม่ต้องพยายามเป็นอะไร แล้วความสุขจริงๆล่ะ มันประกอบด้วยอะไรบ้าง คำว่าความสุข นั้นมีหลากหลายนิยาม ตั้งแต่อารมณ์ทางบวก ความพึงพอใจชีวิต ความสุขจะเกิดขึ้นได้ ด้วยปัจจัยภายนอก และภายใน ซึ่งงานวิจัยของโรเบิร์ต วอลดิงเจอร์ และมาร์คชุน พบว่าความสุขประกอบด้วยปัจจัยสำคัญ คือสุขภาพดี ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดี ความเป็นอยู่ที่ดี ความสามารถในการฟื้นตัวจากความทุกข์ และความพึงพอใจในที่ทำงาน ซึ่งล้วนนำไปสู่ความสบายกายสบายใจ อันเป็นหัวใจสำคัญของความสุข นอกจากนี้การศึกษาของเอ็ดไดเนอร์ และมาร์ตินเซลิกแมน นักจิตวิทยาที่ศึกษาเกี่ยวกับสุขภาวะ ชี้ว่าความสุขประกอบด้วยองค์ประกอบ3มิติ คือสังคม กายภาพ และจิตใจ ที่อาจนับว่าสำคัญที่สุด หากมองว่าจิตใจและการมองโลกมีส่วนสำคัญอย่างมากในการมีความสุข ดังที่เคยได้ยินว่า เราจะรู้สึกอย่างไร ขึ้นอยู่กับมุมมองในการมองโลกของเราเอง หรือแท้จริง ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่อยู่ที่ว่าใจเราได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่พอดีหรือเปล่า ตัวเราอนุญาตให้ใจของเราพักบ้างหรือยัง หากมองในแง่หนึ่ง ความสุขก็เหมือนทรัพยากร ที่มีได้ก็ย่อมหมดไป หากไม่หามาเติมหรือสร้างขึ้นมา การบริหารจัดการให้ความสุขอยู่กับเรา และการคอยสังเกตปัจจัยที่ตอบสนองต่อความสุขเสมอ จึงเป็นเรื่องสำคัญ โดยต้องคำนึงทั้งปัจจัยภายนอกอย่างความพึงพอใจ ความรู้สึกมีค่าที่มักตอบสนองต่อการมองเห็นคุณค่าตัวเอง หรือ self-esteem รวมทั้งปัจจัยภายนอก อย่างเงิน มักตอบสนองต่อการได้มาซึ่งปัจจัยพื้นฐานอย่างปัจจัย 4 ความสุขนั้นมีหลายแบบทั้ง eudaimonic happiness ซึ่งเป็นความสุขที่ยั่งยืนกว่า และส่งผลต่อใจระยะยาว โดยจะเกิดขึ้นเมื่อเรารับรู้ได้ว่าตนมีค่า ขณะที่ความสุขอีกแบบอาจจะเบากว่า แต่เกิดขึ้นได้ง่ายเมื่อเราได้ฟังเพลงโปรด เล่นเกมที่ชอบ หรือได้กินของอร่อยหลังวันเหนื่อยๆนี่คือ hedonic happiness แต่ความสุขแบบนี้มักจะเกิดกับเราไม่นาน เมื่อความรู้สึกดีจางลง ใจเราก็จะค่อยๆ กลับมาอยู่ในระดับเดิม นักวิจัยบางคนเรียกจุดนี้ว่า neutral set point หรือสภาวะความรู้สึกที่เป็นกลาง ทั้งนี้ไม่มีความสุขแบบไหนสำคัญมากน้อยกว่ากัน ในเมื่อเส้นทางชีวิตมนุษย์เราต่างต้องการความสุขทั้งสองแบบ ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับเราในจังหวะชีวิตนั้น ดังเห็นได้ง่ายๆ จากสิ่งที่คนเราให้ความสำคัญตอนเลือกที่ทำงาน ที่บางคนเลือกเงินเดือนสูง เพื่อตอบสนองความต้องการในตอนนั้น เช่น การยกฐานะ ขณะที่บางคนอาจเลือกเพราะเพื่อนร่วมงาน หรือดังเห็นได้กิจกรรมในวันว่างที่หลายคนเลือกจะทำงานอดิเรก ขณะที่อีกหลายคนเลือกจะศึกษาและหาทางพัฒนาตัวเอง เราต่างตอบสนองความต้องการของตนณขณะนั้น หากทำได้อย่างพอดี ไม่มากและไม่น้อยไป ความรู้สึกดีก็จะเอิบอาบขึ้นในใจ หรือที่จริง การมีความสุขคือการมีสติ รู้จักตัวตนของตัวเอง เพราะเมื่อมีสติ มนุษย์จะรับรู้ความเป็นจริงในขณะนั้น ทั้งภายในตัวเองหรือจิตใจ และสิ่งแวดล้อมภายนอก รวมทั้งเห็นหนทางให้มาซึ่งความสุขที่หวังอย่างพอดี โดยไม่ลืมมองความงดงามของสิ่งรอบข้าง เราจะรู้จักกับความสุขเล็กๆไว้ในมือ โดยไม่หลงลืมที่จะให้ค่ากับเรื่องราวรอบตัว และสิ่งละอันพันละน้อยในชีวิตประจำตัว ทั้งการกลับบ้านเร็วไปเล่นกับน้องหมาน้องแมว ทั้งได้ยินและหัวเราะกับคนที่รักอย่างเพื่อนและครอบครัว เรื่องราวเล็กน้อยแค่นี้สามารถทำให้ใจเราพองฟูและชะล้างความเหนื่อยล้าได้แล้ว เพียงเราเปิดใจ หรือเราอาจจะสร้างชัยชนะเล็กๆขึ้นมาด้วย เพื่อเติมกำลังใจตัวเองให้ตัวเอง ซึ่งมันเรียบง่าย ไม่ต่างกับความสุขเล็กๆ เพียงตั้งเป้าน้อยๆ ที่ทำได้อย่างการดูแลสุขภาพ หรือทำงานให้เสร็จตามที่หวัง เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะพอใจเมื่อรู้สึกได้รับชัยชนะ ทั้งความสุขเล็กๆและชัยชนะเล็กๆเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้น เพื่อบริหารความสุขในหัวใจเสมอ ใช้มันย้ำเตือนตัวเองว่า แท้จริงแล้ว ความยินดี ความพอใจ ความภูมิใจ ล้วนอยู่ใกล้ตัว และพร้อมให้เราหยิบมาหยอดกระปุกความสุข เป็นพลังฝ่าฟันความยากลำบาก หากตั้งใจมองหามัน เมื่อเรารู้จักสร้างความสุขแล้ว ก็ต้องประคองมันไว้ในสองมือด้วย โดยวิธีง่ายๆ เพียงรู้จักลดความเครียดลง ลดความเครียดต้องทำอย่างไร ก็เพียงแบ่งเวลาชีวิตไปให้สิ่งที่ทำให้เราสบายใจ ทั้งการพักผ่อนใจ กับกิจกรรมที่ชอบ จะแค่นอนเฉยๆ และอยู่กับตัวเองในวันสบายๆก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ขอแค่เป็นสิ่งที่อยากทำก็พอ เพราะความเครียดมันหนัก จึงเป็นไม่ได้ที่เราจะถือมันไว้ตลอดเวลาแล้วไม่ล้า หากเปรียบชีวิตเป็นการเดินทาง กับความเครียดเป็นน้ำหนึ่งแก้ว คงเหนื่อยเกินไป ที่เราจะก้าวต่อ โดยถือแก้วน้ำนั้นไปตลอดเส้นทาง การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คือรู้จักวาง และถืออย่างถูกจังหวะ รวมทั้งรู้ว่าความคาดหวังที่เราตั้งไว้สูงเกินไปหรือไม่ หากสูง ก็เพียงลดลงมา การลดความหวังไม่ใช่การพ่ายแพ้ ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นผู้แพ้ แต่เป็นการยอมรับความจริง อย่างคนอยู่กับปัจจุบัน มีความสุขได้ด้วยความจริงตรงหน้า และเมตตาตัวเองไปพร้อมกัน รักตัวเอง ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ได้อย่างเต็มหัวใจ หากชีวิตเป็นการเดินทาง ดังคำที่ใครว่าไว้ คงไม่ผิดเลย หากเราจะพลาดบ้าง ทำไม่ได้บ้าง ขอให้มองโลกในแง่ดี พร้อมอยู่กับความจริง และเชื่อว่าตนทำได้ ค่อยเป็นค่อยไป ในแบบของตัวเอง และในเส้นทางตัวเอง สักวัน เราจะไปถึงสิ่งที่หวังพร้อมความสุข ก็คือ การบาลานซ์ชีวิต ความพอใจ และรู้จักตนเอง ในแต่ละช่วงเวลา ว่าเราต้องการอะไร มีสติ อยู่กับลมหายใจตัวเอง อย่าลืมพักผ่อน ในโมงยามที่พักได้ และโอบกอดตัวเอง ภูมิใจที่เราเป็นเรา และเห็นคุณค่าของตัวเองเสมอ ยิ้มพอใจกับชีวิตของเราขณะนี้ให้เป็นสุข เพราะชีวิต เป็นการเดินทางที่แสนยาวไกล ไม่ผิด ที่จะพักชมความงดงามระหว่างทาง และยื่นมือไปหาคนรอบตัว กับเรื่องราวรอบข้าง ยิ้ม หัวเราะ ไปกับเรื่องตลกของชีวิต ความสุขนั้นอยู่ใกล้ตัวเรา เพียงรอให้เราคว้ามันไว้ในมือเท่านั้นเอง หวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่าในวันนี้ จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และหลับสบายขึ้นนะครับ พบกันใหม่ใน EP ถัดไป Good Night ครับ